สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่หูสู่คนครับ มาครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมก็ได้เมนูลูกชิ้นทอดนะครับ นี่แหละเมนูแล้วเวียกแล้วงานมื้อนี้ก็ได้เมนูนี่แหละครับ นี่ครับหาไม้ซิบไม้ครับผม แล้วก็มีผักแตงกวาผักชี แล้วก็โหระพาเนาะครับ นี่ครับเป็นน้ำจิ้ม ผสมครับ ตัวนี้น้ำจิ้มผสมกันเผ็ดเปรี้ยวหวาน ร่วมกันครับผม มื้อนี้ก็บ่มี ข้าวครับมื้อนี้เป็นอาหารกินเล่นเนาะครับเนาะเป็นลูกชิ้นทอด มามาพี่น้องมาแล้วเวียกแล้วงานก็กิน ข้าวง่ายข้าวแลงนำกันครับผมมาแซ่บๆนำกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องพ้องไปสุผู้สุคนอีกคือเก่านะครับมื้อนี้ โอ้มาคักเลยพี่น้อง มากับสายฝนนะครับฝนตกคักเลยครับข้างนอกโอ้ฝนตกแห้งเด้อพี่น้อง ทางใดฝนบ่ตก มื้อนี้ ฝนตกแห้งครับทักทายสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ผมก็ได้เมนู ลูกชิ้นทอดนะครับ เมนูกินเล่นครับ ครับเป็น ไส้กรอกเป็นนี่ละลูกชิ้น เอ็นเนื้อเอ็นหนังมื้อนี้ร่วมกันมาเลยครับลูกชิ้นปลาก็มีครับ มาพี่น้องมาทักทายสู่ผู้สู่คนครับ แล้วเวียกแล้วงานอะไรก็มาเด้อครับนี่ครับ อืม แซ่บๆนำกันครับ มื้อนี้บ่มีข้าวนะครับ บ่ได้กินข้าวครับมื้อนี้ กินลูกชิ้นทอดนะครับ มาลุยลุยลุยเลยครับ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องครับ อืม ฟ้าเหลื่อมพร้อมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ข้างนอกฟ้าเหลื่อมครับ ฟ้าฮ้องเลยพี่น้อง ลองเบิ่งตัวนี้เนาะมันเป็นเกี่ยวไข่นก มาพี่น้องมาแล้วเวียกแล้วงานเนี่ยมาแซ่บๆนำกันเด้อครับมื้อนี้เมนูลูกชิ้นทอดครับ อืม ฮอทดอกก็ท่านได้ลองอยู่ ใส่มือนะครับเด้อบ่ บ่ได้ใส่ไม้นะครับใส่มือเลย ใส่มือจิ้มเอาจังซี่เลย อืม เสียงฟ้าฮ้องครับ ผักชีก็มี นี่ต้องกิน กินของสีเลยครับ ทิ่มลงไปเลยเนาะ สองหน่วยสองหน่วยเท่าเดียวเลย อืม แซ่บคือเก่าครับ เสียงฝ่าห้องคักขนาดพี่น้องเลย มา สองชิ้นประกบกันเลยพี่น้อง มันจะเข้าปากได้บ่เนี่ย โดนๆกินเทื่อกระแซบด้วยพี่น้องเมนูนี้ครับ มาเด้อครับ แซ่บๆน้ำกันเด้อครับพี่น้อง ลูกชิ้นทอดครับมื้อนี้ ลูกชิ้นทอดแบบ ผสมฝาห้องนะครับมื้อนี้ <laughs> ฝนตกครับมื้อนี้ อืม ซดน้ำจิ้มพร้อม อืม คักขนาด มื้อนี้เป็นเมนูบ่อยากเข้านะครับ อยากกินอ่าของเล่นอยากกินแนวเล่นๆแซ่บๆครับผม นะครับพี่น้องครับ แซ่บๆนำกันเด้อ อืม ไข่นกฮอนะครับเนี่ย อืม กรอบ ครับผมพี่น้องครับผมเกิดมาทักทาย สุขุสุขคนจำนี่แล้วเด้อครับ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กันเด้อครับสนับสนุนเด้อครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมครับเสียงฝนเสียงฟ้าเนาะครับเนาะครึมๆเลยครับคอมเมนต์เด้อทางใดฝนตกแน่มื้อนี้ สวัสดีครับ